สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่มั่นใจได้แค่ไหนคะ ว่าน้ำที่ครอบครัวเราทานอยู่นั้นสะอาดจริง ๆ วันนี้ปุณิตามีของดีอีกแล้วค่ะ มาแนะนำตัวนี้เลยค่ะ เครื่องกรองน้ำจากโคเวค่ะ โคเวค่ะ เป็นเครื่องกรองน้ำสัญชาติเกาหลีนะคะ ยอดขายอันดับหนึ่งในประเทศเกาหลีและมาเลเซียค่ะ ข้อดีของเขานะคะที่ทางเราชอบมากๆเลยก็คือน้ำเขาสะอาดจริง ๆ ด้วยระบบกรองน้ำของเขาค่ะ ฟิลเตอร์เขานะคะจะมีทั้งหมด 4 ฟิลเตอร์ค่ะ ฟิลเตอร์แรกของเขานะคะ เรียกว่า NeoSense Filter เขาจะรวม 2 ฟิลเตอร์เข้าด้วยกันนะคะ เพื่อกำจัดสารประกอบอินทรีย์ระเหย โดยทั่วไปของสารอินทรีย์สถานะที่เป็นไอหรือของเหลวที่ระเหยกลายเป็นไอได้ในชั้นอากาศ เป็นสารที่ก่อให้เกิดมะเร็งที่ทำงานกับเส้นประสาทโดยผ่านแหล่งน้ำเสียค่ะ เขาจะกำจัดสารแขวนลอยเศษผงอณูฝุ่นสนิมกำจัดสารปนเปื้อนคลอรีนสารระเหยทรายตะไคร่น้ำตะกอน BOC ต่างๆนะคะ ต่อไปค่ะฟิลเตอร์ที่ 2 Pure Water ค่ะ ตัวนี้จะกำจัดโลหะหนัก สารพิษที่มากับน้ำ สารอินทรีย์ที่เป็นอันตราย จุลินทรีย์ค่ะ ไส้กรองของเขานะคะ ระบบ RO Membrane กำจัดสิ่งสกปรก และกรองอนุภาคที่มีขนาดเล็กถึง 0.0001 ไมครอน ไส้กรองชิ้นที่ 3 นะคะ จะเรียกว่า Plus Innocent Filter จะทำหน้าที่รวมไส้กรอง 2 อย่างเข้าด้วยกันคือ Post Carbon แล้วก็ Fine Filter ค่ะ ตัวนี้จะทำหน้าที่กำจัดสิ่งสกปรก กลิ่นเหม็น สารคลอรีนตกค้าง Wax และปรับรสชาติน้ำให้ดีขึ้น ไส้กรองที่ 4 ค่ะ ไส้กรอง Antibacterial Filter ควบคุมและป้องกันการเจริญเติบโตของจุลชีพในถังน้ำ โคเวจะมีทีมวิจัยนะคะ เป็นของตัวเองประมาณ 300-400 ท่าน เพื่อทำการวิจัยคุณภาพของเรื่องน้ำและอากาศโดยเฉพาะค่ะ เป็น Specialist ทำให้มั่นใจในคุณภาพของน้ำที่เขาผลิตออกมาได้เลยค่ะ แล้วก็ยังได้รับการรับรองจากสถาบันชั้นนำของโลกต่างๆ อีกมากมายนะคะ เช่น WQA ค่ะ ที่เป็นสถาบันเกี่ยวกับเรื่องน้ำโดยเฉพาะหรือ NSF ค่ะ ตัวนี้นะคะโคเวได้รับการผ่านมาตรฐานสากลค่ะ ระดับโลก มั่นใจในเรื่องความสะอาดของน้ำที่ออกมาจากเครื่องกรองน้ำของโคเวได้เลยค่ะ เครื่องกรองนะคะที่บ้านมีปัญหาว่าเรารู้สึกว่าน้ำที่เรากรองอะค่ะ ผ่านไส้กรองทั้งหมดแล้ว แต่มันก็มารวมอยู่ในกระปุกถังน้ำใบหนึ่ง ซึ่งเรารู้สึกว่าถังน้ำใบนี้ 2-3 ปี 10 ปีผ่านไปไม่เคยล้างเลย แล้วข้างในมันจะสะอาดไหม ก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย เรากินน้ำที่เรากรองสะอาดแล้ว แล้วเราก็มาใส่อยู่ในถังใบเนี้ยที่ไม่เคยล้างเลย แล้วเรากินน้ำที่สะอาดจริง ๆ หรือเปล่า ก็เลยไปเจอตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ เวลาเขาดึงน้ำเข้ามาค่ะ แล้วเขาทำการกรองทั้งหมดเสร็จแล้ว ในถังเก็บน้ำของเขาอะค่ะ ก็จะมีตัว antibacterial filter ค่ะ ซึ่งจะกำจัดจุลชีพที่จะเกิดขึ้นนะคะ ที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นในถังเก็บน้ำนั้นทำให้น้ำสะอาดอยู่เสมอ แล้วก็วัสดุที่เขาใช้ของเครื่องกรองน้ำนี้เขาใส่ใจมากๆ วัสดุเป็น BPA free เกรดเดียวกับขวดนมที่เราให้น้องทาน ซึ่งมั่นใจได้เลยว่ามันจะปลอดภัยต่อร่างกายของทุกคนในครอบครัวจริง ๆ ค่ะ จุดเด่นของเครื่องกรองน้ำตัวนี้นะคะ ตัวนี้รุ่น Villa M นะคะ จุดเด่นของเขาเลยเป็นน้ำที่กดออกมาแล้วมี 4 อุณหภูมิ ความสะดวกนะคะ เวลาเราอยากทานน้ำเย็นเราหมุนไปที่โคนะคะ กด น้ำก็จะได้แล้ว แต่อยากทานน้ำอุณหภูมิปกติ แค่หมุนมาค่ะ แล้วก็กดน้ำ แค่นี้เองค่ะ ง่ายมากๆนะคะ หรือคุณพ่อคุณแม่อยากทานกาแฟหมุนมาที่ฮอตค่ะ ตัวนี้เขาทำมาดีมากนะคะ กดยังไม่ไหล เพราะกันเด็กๆค่ะมากดเล่น เวลาเรากดแล้วต้องการให้น้ำร้อนไหล เราต้องกด push อีกหนึ่งที ตัวนี้เราจะได้น้ำร้อนพร้อมชงกาแฟ ชงชาต่างๆได้เลยค่ะ และจุดเด่นอีกหนึ่งอย่างที่ทางโคเวคิดมาให้ คือน้ำอุณหภูมิอุ่น อุ่นในที่นี้คืออุ่นสำหรับเด็กเบบี้เลยค่ะ ที่เวลาเราจะชงนม บ้านไหนทานนมผงค่ะ ก็จะสะดวกมาก คือกดปุ๊บ เป็นน้ำอุณหภูมิอุ่น ที่เหมาะแก่การชงนมเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่นมผงลงไป ปิดฝา นะคะเขย่านมผงให้น้องทานได้เลย ไม่ต้องมาแบบปกติอะค่ะ ถ้า บ้านอื่นก็จะต้องไปต้มน้ำร้อนในกระติกใช่ไหมคะ ต้มน้ำร้อนกดน้ำร้อนเสร็จผสมน้ำอุ่น แล้วก็มาอังมือว่าเอ้ยมันอุ่นไปมันร้อนไป แต่อันนี้เขาคิดมาให้แล้ว อุณหภูมิ warm น้องทานได้เลยค่ะ ก็ แค่การปรับได้4อุณหภูมิก็สะดวกมากๆแล้ว เพราะลดขั้นตอนอะไรบ้าง เช่นนะคะ บางบ้านที่ต้องการทานน้ำเย็น ก็ใช้เครื่องกรองปกติต้องไปกดน้ำ เอาขวดพลาสติกไปกรอกน้ำใช่ไหมคะ1ขวดก็ใช้เวลาประมาณ1นาที กว่าจะกรอกครบ10ขวดก็10นาที แล้วก็ไปแช่ตู้เย็นเพื่อจะได้ทานน้ำเย็นรอเวลามันเย็นอีกนะคะ หรือจะทานน้ำร้อนก็ต้องมา กดน้ำแล้วก็ไปต้มน้ำนะคะ รอเวลาน้ำร้อนอีก แต่อันนี้มันคือสะดวกมากๆ ทานน้ำเย็นก็หมุนน้ำเย็นกดได้เลย น้ำร้อน ก็กดได้เลยนะคะ สะดวกมากๆค่ะ แล้วก็ ที่เราเลือกขายโคเวนะคะ เป็นคอนเซปต์ที่ตรงกับการบริการของร้านปุณิตาก็คือ สินค้าต้อง 1 คุณภาพดี 2 ดูแลลูกค้าหลังการขายให้เราดีไหม ที่เราเลือกมาขายก็เพราะว่าโคเวค่ะเขามีระบบโคเวแคร์อย่างเช่นตัววิลล่าเอ็มนะคะโปรโมชั่นณตอนนี้เราจ่ายแค่เดือนละ 990 บาท เขาจะดูแลเราตลอด 5 ปีนะคะ แล้วเราจ่ายไปตลอด 5 ปีเดือนละ 990 บาทค่ะ การดูแลของเขาเรียกว่าระบบโคเวแคร์เขาจะมีเจ้าหน้าที่ค่ะเป็นผู้หญิงไปที่บ้านนะคะ ไปดูแลทำความสะอาดเครื่องกรองน้ำให้เราทุกๆ 2 เดือน และเปลี่ยนไส้กรองทุกๆระยะตามที่ไส้กรองนั้นจะต้องควรเปลี่ยน โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม และประกันอะไหล่ทุกชิ้น 5 ปีค่ะ ก็คือดูแลไปเลยยาวๆ ไม่ใช่ว่าซื้อเครื่องแล้วก็จบไปเวลามีปัญหาก็ต้องมาเสียเงินซ่อม เสียเงินเสียเวลาตามช่างนะคะ แต่ตัวนี้เป็นระบบโคเวแคร์เขาจะโทรนัดหมายเราเลยทุก 2 เดือนค่ะ ไม่ต้องให้เราโทรตามนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะระบบเนี้ยยุ้ยว่าดีมากๆเลยส่วนตัวที่บ้านหรือที่ออฟฟิศอะค่ะเราก็เลือกใช้เพราะว่าอย่างออฟฟิศเนี่ยเราก็เลิกที่จะสั่งน้ำขวดขวดมานะคะ เพราะว่าเราก็ไม่มั่นใจว่ามันสะอาดแค่ไหนตัวปั๊มน้ำไม่เคยล้างเลยแบบนี้ค่ะ หรือต้องคอยเตือนแม่บ้านว่าล้างหน่อยนะ แต่อันนี้ทุกๆ 2 เดือนเขามาล้างเครื่องกรองทั้งหมดนะคะ ดูวัดคุณภาพน้ำว่ายังดีอยู่ไหมก็คือมีความใส่ใจ อย่างเช่นแบบที่บ้านเราอะค่ะ เคยคิดไหมคะว่าตัวที่แบบ เวลาเราจะกรอกน้ำอะค่ะน้ำมันผ่านออกมาทั้งหมดไม่เคยทำความสะอาดเลย มันจะสะอาดได้อย่างไรนะคะ น้ำนั้นมันจะสะอาดได้อย่างไร แล้วมันน้ำเป็นส่วนประกอบหลัก 70% ของร่างกาย เรื่องน้ำอะค่ะควรให้ความสำคัญมาก แล้วก็เรื่องอากาศนะคะ ถ้า2อย่างนี้ดีค่ะ คุณภาพชีวิตของทุกคนในครอบครัวก็จะดี และสิ่งที่โคเวค่ะ ให้ความสำคัญมากๆเลยคือการ test สินค้าค่ะ กว่าสินค้านี้จะออกมาขายได้นะคะ เขาจะ test 1 ล้านครั้งขึ้นไป จนมั่นใจในคุณภาพค่ะ ว่าสินค้านี้ดีจริงๆ จึงนำมาออกจำหน่ายให้ทุกคนทั่วโลกนี้ได้ใช้นะคะ ไส้กรองทั้งหมดนะคะ ผ่านฮาลาลด้วยนะคะ ได้รับการรับรองจากฮาลาลก็ถ้า คุณพ่อคุณแม่ที่ท่านไหนบ้านไหนนะคะ เป็นศาสนานับถือ ศาสนาอิสลามก็ไม่ต้องกังวลค่ะ ถ้ายังมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเครื่องกรองน้ำของโคเวรุ่นวิลล่าเอ็มนี้นะคะ